นี่ยายเปียกมาทำอะไรที่นี่อ่ะ พี่ชายกับเพื่อนนิสัยเสียชื่อไมเคิลเดินมาหาฉัน ไม่ใช่เรื่องของนายสักหน่อย ดูสิเธอเล่นกับลูกแมวอยู่ด้วย ขอเล่นด้วยซิ ฉันยืนขวางระหว่างพวกเขากับกรงแล้วมองด้วยความโกรธ ไม่ มันเล็กเกินไป ไปให้พ้นนะ แต่ไม่นานไมเคิลก็กลับมา เขาชอบเดินมาใกล้ๆกรง พวกลูกแมวเป็นแมวจรไม่มีบ้าน ฉันเจอพวกมันข้างถนนแล้วก็คอยดูแลมัน แต่ฉันกลัวว่าจอห์นหรือว่าไมเคิลจะทำร้ายพวกมันค่ะ เลยไม่ยอมให้พวกเขาเข้าใกล้ ในตอนเย็นแม่ก็เรียกไปกินข้าว ฉันทิ้งพวกลูกแมวไว้ในสนาม แล้วพอฉันกลับไปกรงก็เปิดอยู่ พวกลูกแมวหายไปแล้ว ฉันจำหมวกที่หล่นใกล้ๆได้เป็นของไมเคิล เขาจงใจปล่อยพวกมันแน่ๆ น่ารังเกียจที่สุดเลย ฉันค้นหาจนทั่วย่านนั้น แต่ก็หาไม่เจอ ไมเคิลกับฉันทะเลาะกันใหญ่โตเลยคืนนั้น แล้วครอบครัวเขาก็ย้ายไป พวกเราไม่ได้เจอกันอีกเลย ไง ฉันชื่อว่าเชอรี่ ช่วยกดไลค์และกดติดตามช่องด้วยนะคะ วันหนึ่งฉันเดินผ่านห้องของพี่ชาย ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์เขาดังขึ้นมาพอดี จอห์นอาบน้ำอยู่ ฉันเลยรับสายให้เขา ไงจอห์น นี่ไมเคิลเอง ฉันเพิ่งย้ายกลับมาที่เมืองนี้ อยากไปเที่ยวด้วยกันเปล่า ฮะ เจ้าไมเคิลนิสัยเสียย้ายกลับมางั้นเหรอ ฉันนิ่งแล้วเงียบไปเลย จอห์น ได้ยินฉันไหม จอห์นไม่ว่าง นี่น้องสาวเขาพูดอยู่ อย่าคิดจะมาที่นี่ล่ะ เคไหม ฉันกดวางสาย แล้วจอห์นก็เข้าห้องมา นี่ เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะ เมื่อกี้ใคร ไม่มี เอามานี่ จอห์นแย่งมือถือไปแล้วโทรกลับหาไมเคิล พวกเขาคุยกัน แล้วพี่ชายฉันก็มองฉันอย่างเพลียๆ เลิกหน้าบึ้งนะ ได้เวลาลืมๆความแค้นในวัยเด็กได้แล้ว เธอว่ามาฉันไม่พูดอะไรเลย ฉันรู้ว่ายกโทษให้ไมเคิลไม่ได้ ฉันได้งานขายไอศกรีมในสวนน้ำช่วงหน้าร้อนนี้ ฉันต้องผ่านช่วงฝึกงานให้ได้ และตอนแรกทุกอย่างก็ไปได้ดี แต่แล้ววันหนึ่งฉันก็เห็นกลุ่มเด็กผู้ชายตรงมาที่รถของฉัน มีคนนึงหล่อมากเลย ฉันรีบจัดผมแล้วก็ยืนตัวตรง หนุ่มคนหนึ่งสั่งไอศกรีม ฉันตักไอศกรีมใส่โคนให้อยู่ดีๆ แต่ก็เผลอทำช้อนหล่นลงพื้น ฉันเลยก้มลงไปเก็บ แล้วผมฉันก็ไปจุ่มกับถังไอศกรีม สกปรกไปหมดเลย พวกหนุ่มๆเริ่มหัวเราะเยาะฉัน และฉันอยากจะโดนพื้นสูบไปจริงๆ ในที่สุดฉันก็มองหนุ่มหล่อคนนั้นแวบหนึ่ง เขายิ้มมุมปาก เธอนี่ยังซุ่มซ่ามเหมือนเคยเลยนะ เสียงนั่นทำไมมันฟังดูคุ้นจังเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ ไมเคิลเหรอ โห เปลี่ยนไปเยอะเลยอะนายมาทำอะไรที่นี่ ก็เหมือนคนอื่นๆมาเล่นสไลด์ไงล่ะ แล้วก็ต้องมาหาฉันด้วยสินะ แค่อยากกินไอศกรีมนะ ขอไอศกรีมกล้วยสองลูกสิ ฉันหยิบโคนขึ้นมาอย่างหงุดหงิด แล้วกำลังจะไปตักไอศกรีม แต่ว่าฉันทำพลาดอีกแล้ว ฉันเผลอเอาศอกไปชนกับภาชนะไอศกรีม แล้วมันก็หล่นลงพื้นโถเอ้ย ความผิดนายคนเดียวเลย เอาเชอรี่ เธอพูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันผิดแล้วไงที่เธอขี้แพ้น่ะ เฮ้ย น่าหงุดหงิดที่สุด ทำไมพูดกับลูกค้าแบบนั้นล่ะ ดูสิเธอทำไอศกรีมเสียไปเท่าไหร่แล้ว เธอโดนไล่ออก พวกผู้ชายหัวเราะลั่นออกมาอีก และฉันก็โกรธสุดๆเลย ไม่อยากจะเชื่อว่าทำขายหน้าต่อหน้าไมเคิลแบบนี้ นั่นทำฉันเกลียดเขามากกว่าเดิมอีก ฉันกลับบ้านด้วยความโกรธและเสียใจ แต่ว่าก็มาเจอเรื่องน่ายินดี จอห์น เชอรี่ เรามีข่าวดี พวกลูกจะได้ไปค่ายหน้าร้อนกันด้วยนะ ว้าว เมื่อฉันเปิดเว็บของค่าย ฉันก็อึ้งเลย มันดูเหมือนสวรรค์ที่มีเรื่องสนุกให้ทำเพียบ มาสนุกกันเถอะ ได้ จอห์นดูมีความสุขแต่กลับมองฉันแปลกๆ ฉันไม่ได้คิดอะไรมาก ไม่นานเราก็มาถึงค่าย แล้วก็เจอกับ roommate เธอชื่อว่าเคที่และเธอพูดไม่หยุดเลยสักวิเดียว blah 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 เธอพูดมากจนฉันแทบเสียสติ ไปที่สนามกีฬากัน พวกหนุ่มๆเขาแบ่งทีมกันจะเล่นฟุตบอลอยู่เลยนะพวกเราไปถึงฉันก็เห็นจอห์นทันที ไม่น่าแปลกใจค่ะ เขาชอบเล่นฟุตบอล เขาเห็นฉันด้วยก็เลยเดินมาทักกัน แล้วก็กลับไปที่สนาม เคที่ดึงแขนฉัน รู้จักหนุ่มหล่อแบบนั้นได้ยังไง นั่นพี่ฉันชื่อจอห์น พี่ชายเหรอ โหเธอต้องพาไปรู้จักนะ อ๋อ ได้มั้ง จอห์นทนคนช่างจ้อแบบเธอไม่ไหวแน่ นักบอลคนหนึ่งต้องเผลอมองฉันเป็นประตูแน่ เพราะจู่ๆลูกบอลก็ลอยเข้ามาโดนหัวฉันเข้า เอ้ยเจ็บหัวจัง และฉันก็ล้มลงไปบนพื้นหญ้า โลกมืดไปวูบหนึ่ง ไม่รู้เลยค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น จากนั้นก็ได้ยินเสียงของจอห์นบอกว่าเป็นเพราะฉันก็แล้วกัน เธอเกลียดนายแล้วเนี่ย ฉันเกลียดใครนะ ไม่ อย่าโกหกเลย โอ้ยไม่ ไม่เอานะ ฉันจำเสียงนั่นได้ ฉันอาจจะหัวกระแทกลูกบอลแรงเกินไปจนมโนเสียงขึ้นมาเองก็ได้นะฉันลืมตาขึ้นมาและฉันไม่ได้มโนไปเอง ไมเคิลยืนต่อหน้าฉันจริงๆ นี่นายจงใจเตะใส่ฉันใช่ไหม ฉันขอโทษ เป็นอุบัติเหตุจริงๆ ไม่ต้องมาขอโทษเลย ฉันโกรธทั้งเขาและจอห์นด้วย ถึงได้มองแปลกๆนี่เอง ขอบใจมากนะคุณพี่ น่าจะบอกกันก่อนว่าเพื่อนตัวดีจะมาด้วย ฉันลุกขึ้นยืนแล้วรู้สึกมึนๆทันที เกือบล้มอีกรอบแล้ว แต่ก็มีคนพยุงฉัน กัปตันของอีกทีมหนึ่งนั่นเอง มามะ ผมพาไปห้องพยาบาล ในที่สุดคนดีๆที่มีสำนึก ดูว่าพี่ชายแสนดีจะไม่สนสุขภาพน้องสาวตัวเองเท่าไหร่ ผมชื่อว่าสตีฟ เธอชื่อเชอรี่ใช่ไหมะ ฉันพยักหน้าและบอกตัวเองว่าสตีฟเนี่ยนิสัยดีจัง คุณหมอดูอาการฉันแล้วบอกว่าไม่มีอะไรร้ายแรง ฉันควรไปนอนพักผ่อนดีกว่า เช้าวันถัดมา เคที่ลากฉันไปปาร์ตี้ มีเด็กมารวมกันที่มุมลับแห่งหนึ่งของค่าย แล้วมีคนเอาลำโพงมาด้วยค่ะ ตอนแรกเราก็เต้นกัน แต่แล้วเคที่ก็แนะนำเรื่องที่น่าสนใจกว่าขึ้น พวกเรามาเล่นหมุนขวดกันดีกว่านะ ตอนที่เธอพูด เธอก็มองจอนอย่างสนใจ ตอนที่ฉันหมุนขวด ฉันก็หวังว่ามันจะชี้ที่สตีฟ และฉันแทบไม่อยากเชื่อ หมุนโดนด้วยพวกเราจูบกัน ระหว่างที่คนอื่นเล่นกันไป เราก็มองและยิ้มให้กันบ่อยๆด้วย และไม่นานก็ถึงตาฉันอีกครั้ง รอบนี้ไม่โชคดีซ้ำเพราะว่าไอ้ขวดบ้านี่ดันชี้ไปหา ไมเคิลเวรกรรมทำไมต้องเป็นหมอนี่ด้วยนะไมเคิลยืนขึ้นมาเตรียมพร้อมแล้วแต่ฉันตัดสินใจว่าแก้แค้นเขาเรื่องลูกบอลก่อนหน้านี้สักหน่อยดีกว่าแย่ไม่เอาฉันยอมจูบทากดีกว่าไมเคิลหน้าแดงคำพูดฉันทำเขาเสียหน้าเห็นเห็นทุกคนยกเว้นจอห์นขำกันใหญ่แล้วตอนจะแยกย้ายพี่ชายก็มารั้งฉันอย่าทำกับไมเคิลแบบนี้ฉันไม่ได้เปิดศึกก่อนนะรู้ไหมว่าเธอทำตัวแบบนี้ชาตินี้ก็หาแฟนไม่ได้หรอกนะไว้ดูกันเถอะนะในตอนเช้าฉันก็ตื่นมาพร้อมกับเสียงกรี๊ดของเคที่และฉันก็รู้สึกถึงอะไรลื่นๆบนตัวฉันมองที่หัวไหล่ก็เห็นทากตัวอวบสองสามตัวหยีฉันลุกพรวดจากเตียงแล้วรีบสลัดมันให้พ้นนี่ต้องเป็นฝีมือของไมเคิลแน่ฉันไม่ปล่อยให้เขาลอยนวลหรอกทุกคนมากินมื้อเที่ยงที่โรงอาหารฉันรอจนไมเคิลเดินไปเพื่อหยิบเครื่องดื่มแล้วก็ใส่ผงวาซาบิลงไปในอาหารของเขาในตอนนั้นเคที่ก็ไปถ่วงเวลาจอห์นตามที่ฉันขอไว้ไมเคิลเริ่มกินแล้วก็หน้าแดงทันทีเขาเริ่มไอและวิ่งออกไปจากโรงอาหารเร็วจีจอห์นรีบตามเข้าไปในทันทีฉันพอใจกับตัวเองมากและยิ่ง happy เลยตอนที่สตีฟเดินมาหาหลังมื้อเที่ยงไปเดินเล่นกันแน่นอนว่าฉันตกลงเราสนุกกันมากๆฉันนึกผยองในใจใครบอกว่าชาตินี้ฉันจะหาแฟนไม่ได้กันงั้นเหรอคิดผิดแล้วค่ะคุณพี่ในที่สุดเคที่ก็เดินมาหาเราเชอรี่เธอจะให้ฉันกับจอห์นเดทกันตอนไหนสัญญาแล้วนะอืมไม่ได้สัญญาสักหน่อยนะเคที่ดูไม่พอใจฉันเห็นชัด ตอนแรกฉันไม่แคร์แต่แล้วจอห์นที่โมโหก็เดินมาหาฉันรู้ว่าเธอใส่วาซาบิในอาหารไมเคิลเวรกรรมเคที่ต้องปากโป้งแงเลยฉันกอดอกเอาไว้และมองพี่ชายอย่างใจเย็นแล้วไงล่ะไมเคิลก็แพ้ไงสมน้ำหน้าแล้วจอห์นไม่พูดอะไรออกมาเพิ่มและสตีฟก็เข้าข้างฉันเขาน่ารักมากเลยระหว่างเราเดินไปที่ห้องฉันสตีฟก็อาสาช่วยถ่ายรูปริมสระให้ฉันในตอนเช้าวันรุ่งขึ้นด้วยค่ะรูปร่างของเธอสวยมากเลยอ๋อขอบคุณนะเราได้ยินเสียงของคนไอจากพุ่มไม้แต่พอฉันเดินไปเช็คก็ไม่มีใครอืมสตีฟกับฉันไปที่สระแต่เช้าตอนนั้นยังไม่มีใครฉันเลยโพสท่าริมสระนิดหน่อยแล้วก็ลงไปเล่นน้ำทันทีที่ฉันขึ้นจากน้ำก็เห็นทันทีว่ามีอะไรแปลกๆเพราะว่าสตีฟมองฉันใหญ่เลยฉันแตะหน้าตัวเองแล้วกรี๊ดผิวฉันฟ้าไปหมดแล้วเกิดอะไรขึ้นกับฉันระหว่างที่ฉันแตกตื่นคนอื่นๆก็มาที่สระกันแล้วมีคนหัวเราะแล้วก็อัดคลิปด้วยและในที่สุดฉันก็เจอไมเคิลเขายิ้มแล้วก็โบกถุงบางอย่างให้ดูค่ะมันเป็นสีย้อมไอ้บ้านั่นฉันลุกออกจากสระระหว่างที่ทุกคนหัวเราะต่อไม่นานทุกคนในแคมป์ก็เห็นวิดีโอน่าอับอายของฉันกันหมดมีคนแคปไปทำมีมด้วยเลยค่ะรอก่อนเถอะไมเคิลฉันเอาคืนนายหนักแน่ แม้ว่าจะนานหน่อยแต่วันหนึ่งฉันก็ได้โอกาส เรารู้มาว่าจะมีนักฟุตบอลชื่อดังมาเยี่ยมชมที่ค่ายของพวกเรา เขาวางแผนจะส่งลูกสาวมาเข้าค่ายที่นี่ และอยากดูทุกอย่างเอง พวกหนุ่มๆตัดสินใจจัดแข่งฟุตบอลขึ้นมา เขาจะได้เห็นพวกเราแข่งกัน ฉันเห็นว่าไมเคิลดูกังวลสุดๆ วันหนึ่งฉันบังเอิญได้ยินที่เขาไปคุยกับจอห์นเข้า นายก็รู้ว่าฉันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพมากแค่ไหน ได้โอกาสฉันโชว์ของแล้ว ฉันอยากจะขำ นักฟุตบอลเหรอ นายก็แค่คนตาขาวที่เก่งกับผู้หญิงเท่านั้นแหละ สตีฟเขาเท่จริง ชนะทุกคนได้แน่ๆเชื่อสิ ไมเคิลแสร้งทำเป็นไม่แคร์ แต่จอห์นมองฉันอย่างเพลียๆ จากนั้นนิดหน่อย สตีฟก็ชวนฉันไปเดินเล่นอีกแล้ว เราจูบกันเยอะมากและถ่ายเซลฟี่ด้วย ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี แต่ไม่นานฉันก็รำคาญเพราะว่าสตีฟเขาเอาแต่ถ่ายรูปฉันไม่ยอมหยุด ไม่หยุดเลยจริงๆ ฉันกำลังกลับห้องหลังจากเดินเล่น ก็เห็นจอห์นเขามองรอบๆ แล้วก็รีบวิ่งเข้าห้องเก็บของไป อืม มาทำอะไรที่นั่นกันนะ ฉันเดินตามเขาไปแล้วมองเขาอย่างสงสัย ขอล่ะ อย่าบอกเคที่ว่าฉันอยู่ที่นี่ ฉันเบื่อเธอสุดๆเลย ตอนนี้ฉันทำได้แค่หลบแล้ว ฉันหัวเราะเบาๆ โอเค ฉันจะไม่บอกนะ เราเงียบกันไปพักหนึ่งแล้วจอห์นก็พูดสิ่งที่เหนือคาดขึ้นมา จะว่าไป ฉันอยากคุยกับเธอมานานแล้ว เรื่องสตีฟน่ะ ฉันว่าเธอไม่ควรยุ่งกับเขาเลยนะ ทำไมล่ะ เขาเป็นเพย์บอย เขามาค่ายนี้ทุกปี แล้วก็หาแฟนใหม่เรื่อยๆ ผู้ชายคนอื่นบอกว่าเขาเอารูปพวกเธอให้ดูและอวดว่าเป็นถ้วยรางวัล มองว่าพวกเธอเป็นแต้ม ฉันนึกถึงตอนวันก่อนที่สตีฟเอาแต่ขอให้ฉันโพสท่าถ่ายรูปขึ้นมาเลย แต่ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ สตีฟไม่เป็นแบบนั้น เขาชอบฉันจริงๆนะ สุดท้ายแล้วจอห์นก็โน้มน้าวฉันไม่ได้ มีผู้ชายที่ดีกว่านี้ให้เธอคบด้วยอีกเยอะ อย่างไมเคิล ฉันเอานิ้วหมุนๆที่ขมับ พี่จะบ้าเหรอ นั่นคู่แค้นฉันนะ มันเห็นกันชัดๆขนาดนี้เธอบ้าแล้วที่ไม่ยอมรู้ตัวสักทีน่ะ จอห์นทำฉันหงุดหงิด แล้วเราก็ทะเลาะกัน แต่แล้วฉันก็คิดแผนแก้แค้นขึ้นมาได้ ฉันต้องขอให้เคที่ช่วยอีกแล้วล่ะ แน่นอนว่าฉันไม่เชื่อใจเธอนัก หลังเรื่องวาซาบิรอบก่อน แต่ไม่มีทางเลือก เธอช่วยดึงความสนใจไมเคิลก่อนแข่งพรุ่งนี้ได้ไหม ฉันอยากให้เธอล่อเขาเข้าห้องเก็บของ แล้วก็หาทางแยกมือถือเข้ามาให้ได้น่ะ ทำไมฉันต้องช่วยด้วย ฉันช่วยให้เธอเดทกับจอห์นได้นะ โน้มน้าวเคที่ไม่ยากเลยค่ะ ความหลงจอห์นของเธอน่ากลัวหน่อยๆเลย เธอทำทุกอย่างที่ฉันขอ เธอบอกไมเคิลว่าอยากให้ช่วยที่ห้องเก็บของหน่อย ระหว่างทางเธอบอกว่ามือถือของเธอแบตหมด ก็เลยขอยืมของเขาหน่อย เขาเข้าข้างในแล้วเราก็ขังเขาไว้ ฉันหยิบมือถือมาจากเคที่แล้วไปที่สนาม ฮะ ใครหัวเราะดังกว่า ฉันเห็นนักบอลชื่อดังที่ทุกคนพูดถึงกันในทันที เขานั่งอยู่ที่แถวหน้าเลย พวกหนุ่มๆดูประหม่าเห็นได้ชัด โดยเฉพาะทีมของไมเคิล เวลาผ่านไปนานมาก และสุดท้ายก็เริ่มแข่งโดยไม่มีเขา จอห์นกับสมาชิกทีมเลยเสียเปรียบ และฉันก็เชียร์ฝั่งสตีฟ ไม่นานก็เข้าช่วงเวลานอก พี่ชายวิ่งมาหาฉันในทันที ไมเคิลอยู่ไหน เธอทำอะไรอีกแล้ว เปล่าสักหน่อย แน่นอนว่าตอนนั้นมือถือไมเคิลในกระเป๋าฉันก็ดัง จอห์นรู้ว่าฉันทำอะไรและเขาก็ฟิวส์ขาดเลย เธอจะแค้นเขาอีกนานไหม เธอต่างหากที่หาเรื่องเขาน่ะ พูดงี้ไม่เห็นจะแฟร์เลย ฉันหาเรื่องเขาเหรอ ไมเคิลเป็นคนเลว คิดว่าฉันลืมที่เขาทำกับลูกแมวลงเหรอ เขาจงใจปล่อยพวกมันนะ คิดว่าพวกมันหลุดไปแล้วจะเป็นยังไงอะจู่ๆจอห์นก็ถอนหายใจหนักออกมา ไมเคิลไม่ได้ปล่อยลูกแมวไป พ่อแม่เราต่างหากล่ะ แม่มันเป็นแมวจร ก็เลยไม่มีใครอยากรับเลี้ยง แม่เรียกเธอไปกินข้าว และพ่อก็พาพวกมันไปที่ศูนย์พักพิงสัตว์ ไมเคิลเห็นแล้วก็อยากเข้าไปห้ามพ่อ แต่ท่านไม่ฟังแล้วเอาแมวไป ไมเคิลเก็บเป็นความลับเพราะว่าพ่อแม่ของเราขอเขาเอาไว้ พ่อแม่ไม่อยากให้เธอโกรธพวกท่านหรอกนะ ไมเคิลอยากคืนดีกับเธอที่ค่ายนี้เนี่ยแหละ ลูกบอลบังเอิญชนเธอ แต่เธอกลับไม่ให้อภัยแล้วเริ่มทะเลาะกับเขาอีก บอกเลยว่าฉันช็อกซะยิ่งกว่าช็อก ตอนแรกฉันไม่อยากเชื่อ แต่ว่าฉันรู้จักจอห์นดี เขาโกหกได้ห่วยมาก นี่ฉันโกรธไมเคิลในเรื่องที่เขาไม่ได้ทำอย่างนั้นเหรอ บอกมาว่าเขาอยู่ไหน ฉันไม่อยากบอกเลยแต่ก็ต้องบอก เขาโดนขังในห้องเก็บของที่นายซ่อนเมื่อวานน่ะ สุดท้ายแล้วไมเคิลก็ได้ลงสนามเพื่อร่วมแข่งทันเวลา เขาทำได้ดีมากด้วย ฉันต้องหงุดหงิด เพราะว่าเขาหล่อมากๆเลยล่ะค่ะ ทำไมเขาต้องดูดีขนาดนี้ด้วยนะ ไม่แฟร์เลยค่ะ หลังจบการแข่งเคที่ก็มาหาฉัน เธอติดเรื่องเดทกับพี่เธอนะ เธอน่ารำคาญจริงๆ ฉันต้องคุยกับจอห์น เอาน่าฉันบอกแล้วว่าไมเคิลอยู่ที่ไหน ยากนะคะ แต่ว่าก็คุยจนเขายอม เคที่ดีใจสุดๆเลย สตีฟกับฉันยังอยู่ด้วยกันบ่อยๆ เราตกลงคบกันหลังจากหน้าร้อนนี้ วางแผนกันและแลกเบอร์มือถือ ไม่นานฉันก็กลับบ้าน เวลาผ่านไปแต่สตีฟก็ยังไม่โทรมา ฉันกลัวว่าเขาจะเป็นอะไรไป ก็เลยเป็นฝ่ายโทรไปหาเขาเอง ตอนแรกเขาไม่ยอมรับสาย แต่ฉันก็โทรไม่หยุด เรามาเจอกันเถอะ สตีฟเริ่มหาข้ออ้างสารพัดมาบอกฉัน ฟังจากน้ำเสียงก็รู้ว่าเขาไม่อยากเจอฉันเลย เจ็บนะ แต่ว่าพี่ชายฉันคงพูดถูกแต่แรก ฉันก็เป็นแค่แต้มแต้มหนึ่ง และโชคดีจริงๆ จอห์นยืนอยู่หน้าประตูและได้ยินเราคุยกันหมด ฉันเตือนเธอแล้ว ฉันไม่เศร้าขนาดนั้นแล้ว วันต่อมาก็ไปเดินเล่นนิดหน่อย ฉันไปที่สวนน้ำนั่งลงที่ม้านั่ง แล้วก็มีคนเดินมาหาฉัน ฉันเงยหน้าแล้วเจอไมเคิล แล้วเขาก็นั่งข้างฉัน ได้ยินว่าสตีฟทิ้งเธอไปแล้วใช่ไหมะพวกเราไม่ได้คบกันแต่แรกสักหน่อย ฉันนึกว่าไมเคิลจะล้อฉัน แต่จู่ๆเขากลับพูดประโยคเดียวกับจอห์น มีผู้ชายที่ดีกว่านี้ให้เธอคบด้วยอีกตั้งเยอะ อย่างเช่นฉันไง ฉันจ้องเขาอย่างไม่เชื่อ นี่เขาล้อเล่นเหรอ ฉันชอบเธอมาตลอดเลยนะ แต่เธอหัวแข็งมากและไม่สังเกตเห็นเลยอ่ะ ฉันพยายามคืนดีกับเธอมาตั้งหลายครั้งแล้วนะ รู้หรือเปล่า แต่รู้มา เขาพูดไม่จบประโยค แต่กลับดึงฉันเข้าไป และจูบค่ะ ฉันได้ยินเสียงสไลด์น้ำและเสียงคนผ่านไปมาหัวเราะ แต่เราก็จูบกันต่อ จูบต่อ และจูบต่อค่ะ เกิดเรื่องเหลือเชื่อขึ้นจนได้ค่ะ ฉันตกหลุมรักคู่แค้นของฉัน ตอนนี้เราคบกัน นักบอลชื่อดังคนนั้น เห็นความสามารถของไมเคิล และตอนนี้ก็รับเขาไปดูแล ฉันไปดูเขาซ้อมบ่อยๆ ฉันไม่ได้ข่าวจากสตีฟอีกเลย ส่วนเคที่ไม่เลิกยุ่งกับจอห์นเลยค่ะ หลังเดทครั้งนั้นก็กู่ไม่กลับอีกเลย ตอนนี้เธอตามติดเขา แล้วก็จะย้ายมาที่โรงเรียนเราด้วยค่ะ พวกคุณพอมีไอเดียไล่เธอไปให้พ้นจากพี่ฉันบ้างไหม บอกมาในคอมเมนต์ได้เลยค่ะ